สวัสดีครับทุกคนเมนูวันนี้ก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ตอนนี้ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีนะครับเป็นหมูนะครับ เป็นหมูสันในกระเทียมครับขิงนะครับ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะครับ กุ้งนะครับ กุ้งประมาณ 10 ตัวนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะครับ 200 กรัมครับ ผมจะผสมเครื่องปรุงไว้ก่อนนะครับให้เป็นซอสหอยนะครับ 2 ช้อนครึ่งรสดีนะครับ ครึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลครับผงชูรสตามชอบซีอิ๊วขาวครับ พริกไทยครับ ใครจะใช้เป็นพริกไทยเม็ดแล้วก็เอามาทุบเอาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพริกไทยเม็ดก็จะหอมกว่าครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ผสมน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านิดหน่อยครับ ประมาณนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วุ้นเส้นถ้าจะให้ดีก็ตัดสักหน่อยนะครับ จะได้ไม่ยาวนะครับ ตอนกินจะได้กินง่ายหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงที่เราผสมไว้นะครับ มาใส่ครับ ใส่ไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ตอนผัดออกมาก็จะดำกว่านี้นิดนึงครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ถ้าใครมีหมู3ชั้นนะครับ ใช้เป็นหมู3ชั้นก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ วันนี้ไม่มีนะครับ ก็จะใส่เป็นน้ำมันพืชนะครับ หรือน้ำมันถั่วเหลืองอะไรก็ได้นะครับ กระเทียมครับ ขิงอ่อนนะครับ ใส่ตามชอบได้เลยครับ หมูครับ ผมใช้เป็นหมูสันในนะครับ ผมจะผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ ทีนี้หมูเริ่มสุกแล้วนะครับ ผมใส่เส้นลงไปเลยครับ เส้นที่เราหมักไว้นะครับ นี้เป็นถ้วยที่เราผสมเครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวผมเติมน้ำลงไปแล้วก็ใส่ลงไปนิดหน่อยครับ กุ้งนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ 3-5 นาทีครับ ไม่งั้นก็หมั่นเปิดดูเอานะครับ พอครบเวลาแล้วนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ากุ้งเราเริ่มสุกแล้วเราก็ คนขึ้นมานะครับ เป็น ขึ้นช่ายนะครับโรยหน้าไป ก็ปิดฝาสัก 30 วินาทีครับ ให้ตัวขึ้นช่ายมีกลิ่นหอมนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปจัดจานกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับกุ้งอบวุ้นเส้นครับนี่ครับหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ